กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Subway Surfer EP ที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้น่าจะ 20 นะครับผม โอเค EP นี้ผมจะมาทดลองเล่นแบบแนวนอนครั้งแรกนะครับผม ก็ได้เล่นไปแล้วนะครับหน่อยนึงเนาะโอเคครับผม โดยแอปที่ผมใช้คือแอปตัวนี้เลยนะครับผมนี่แอปตัวนี้นะครับไอแอปไหนอะเนี่ยไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นเปล่านะเนี่ยโอเคเนี่ยมันจะเป็นแอปตัวเนี้ยด้านล่างเห็นไหมครับเนี่ยแหละนะครับผมกดเริ่มนี่แนวนอนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่าแนวนอนมันเร็วกว่าแบบเร็วกว่าใช่ไหมเร็วกว่าแบบแนวตั้งอ่ะเนี่ยหรือว่าผมคิดเองก็ไม่รู้นะครับผมท่านผู้ชมลองดูดิเห็นไหมมาดูช้าไปเลยอ่ะอันนี้ความรู้สึกผมนะเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลองเป็นแนวนอนอ่ะโอ้โหเร็วมากเร็วแบบ4x100อ่ะโอ้โหโหดเกินโอ้โหมันเร็วมากเลยนะครับผมเนี่ยดูนี่สิมันสุดยอดมากเลยบังคับยากด้วยแหละเอาจริงแล้วแบบมันยากมากเลยผมอาจจะต้องทำไงก็ได้ไม่ให้มือผมอะไปโดนที่ลำโพงเสียงไม่งั้นเสียงมันจะแบบท่านผู้ชมจะไม่ได้ยินเสียงผมอะนะเนี่ยถ้าผมลองปิดนะดูนี่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมบอกเลยว่านี่ถ้าผมปิดคือแบบเสียงเกมมันจะดังมากและไม่ได้ยินเสียงผมนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามจับยังไงก็ได้ไม่ให้นิ้วผมไปปิดลำโพงแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมไหมโอเคนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับส่วนคลิปหน้าผมก็จะมารีวิวตัวแอปหมุนหน้าจออัตโนมัตินะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย